สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้จะกล่าวถึงหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์เคารพนับถือทั่วไทย ด้วยเรื่องพุทธาคมวัตรปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และท่านก็มีญาณอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ และหลวงปู่ท่านก็มีวัตถุมงคล ที่เป็นที่ต้องการของชาวพุทธอย่างสูง หลายๆคนก็ได้มีโอกาสไปกราบไหว้หลวงปู่เพื่อขอโชคลาภ ขอบุญบารมีจากหลวงปู่ และทำคำสอนของหลวงปู่ก็คือ สมบัติที่แท้จริงที่ติดตัวไปก็คือบุญเท่านั้น และยังมีอีก สิบหก เรื่อง ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับองค์หลวงปู่ศิลา สิริจันโท คือ หนึ่ง ท่านไม่ใช่คนจังหวัดร้อยเอ็ดโดยกำเนิด บ้านเกิดของท่านคือจังหวัดสุรินทร์ สอง ท่านมีชื่อเล่นเดิมว่าบิน ตอนภายหลังเรียกกันว่าหิน เพื่อที่จะสอดคล้องกับชื่อจริงของหลวงปู่ ก็คือศิลา สาม ท่านเคยขุดหลุมจำพรรษาอยู่วัดหนองดู่ จนชาวบ้านเรียกหลวงปู่ว่าหลวงปู่หลุม สี่ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมา ถาวโล พระเกจิเรืองวิทยาคมของจังหวัดร้อยเอ็ด ห้า หลวงปู่เชี่ยวชาญในพุทธคุณด้านขับไสสิ่งไม่ดี หก ท่านสอบได้ปริญญาธรรมหกประโยค เป็นรูปแรกของสำนักวัดบูรพาภิราม และเคยเป็นครูสอนปริยัติธรรม เจ็ด วัตถุมงคลที่ดังมากของหลวงปู่ ก็คือตะกรุดห้อยคอสุนัข มีฤทธิ์คงกระพัน ยิงไม่ถูก เป็นตะกรุดที่ทำมาจากปลากระป๋อง แปด หลวงปู่บวชในคณะมหานิกาย เณรบวกพระนับรวมที่ท่านบวชได้สิบหกปี ท่านสึกสองรอบ รอบแรกหนึ่งปี รอบสองแปดเดือน ท่านบวชรอบสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เก้า เก้า ท่านเป็นศิษย์สายวิทยาคม และท่านยังเป็นศิษย์สายกรรมฐาน สิบ หลวงปู่ท่านขอยติแบบนับพรรษาต่อ ยติเป็นสงฆ์คณะยุติธรรม ในบั้นปลายชีวิต เพื่อบูชาพระคุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน เพื่อที่ท่านจะได้ตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน ให้เป็นสังกัดธรรมยุต สิบเอ็ด วัตถุมงคลยุคแรกเริ่มคือ ตะกรุดพระผง ท่านแกะเอง พิมพ์เอง มีทั้งเนื้อดิน เนื้อว่าน และท่านได้แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ของท่านในสมัยนั้น สิบสอง หลวงปู่ได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์ปฐมพระธาตุพนม เป็นรูปที่สาม นับจากหลวงปู่รอด วัดทุ่งศรีเมือง สิบสาม เหรียญเนื้อเงินรุ่นแรก สิบหก เหรียญ ชื่อว่าจานเต็มเหรียญ ถือเป็นที่สุดของสายเหรียญ สิบสี่ หลวงปู่สำเร็จจะมูลกันใจและแตกฉานวิชาอาคมต่างๆ สิบห้า หลวงปู่ท่านตาบอดด้านซ้าย เพราะเป็นความดันในตา สิบหก ท่านสร้างวัด สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชนต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าทั่วถึง และหลวงปู่ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงต่อทุกคน และคนที่ศรัทธาท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ